สำหรับในช่วงนี้มา ซื้อรถนะครับรถเก๋ง Honda ยี่ห้อ Honda ทะเบียนชชิงจอจาน1596กรุงเทพนคร สำหรับเจ๊คนขายก็ชื่ออะไรครับเจ๊
ชื่อทิพย์ค่ะ
ชื่อนะ
ทิพย์
ชื่อจริง
สุภทิพย์
นามสกุล
ปรีชาไมย
ปีชาใหม่นะครับ แฟนนะครับเนี่ย
ใช่
แฟนชื่อว่าอะไรครับ
เพลินพิกุลทองครับ
ฮะ
เพลินพิกุลทอง
ชื่อเพลิน นามสกุลพิกุลทอง ครับผมเป็นคนจังหวัดอะไรครับผม
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชร ผมจะไปลง YouTube เลยเนี่ย
อ๋อ
ผมทำ YouTube ด้วย
อ๋อ ลุงก็ได้ไปลง YouTube ทำ YouTube ด้วย ยูทูบเบอร์อะไร
ครับ หนุ่มทอง
ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกท่านมากันแล้วครับดีเจเสียงหล่อจากจังหวัดอุบลราชธานียูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยอง ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองมาดูรถเก๋งราคา 22,000 บาทนะครับซื้อมา กันแดดกันฝนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ อยู่ที่ร้านซ่อมนะครับ เอามาปรับปรุงเอามาดูแลนะครับมาซ่อม มาดู รายการที่ ปีกผีเสื้อนะครับเป็นปีกผีเสื้อแล้วก็ให้ช่างปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้มั่งนะครับ ร้าน ใหญ่ยนต์จูนิก ทำการซ่อมแบบ หลายอย่างซ่อมประตูด้วยนะครับกระจกไฟฟ้ามันไม่หมุนเลยให้ช่างเขาเสริมให้ ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งจังหวัดระยองนะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจังหวัดระยอง มาเปลี่ยนมาล้าง ปีกผีเสื้อนะครับ ปีกผีเสื้อรถเก๋งคันนี้เป็นรุ่น Honda Accord ไอ้ เครื่อง 2002 Honda Accord ตาเพชรไฟท้ายยาว Honda Accord ตาเพชรไฟ ท้ายยาวนะครับเครื่อง 2002 นะครับ ซื้อมาในราคา 22,000 บาท ก็คงจะใช้งบประมาณในการซ่อมบำรุงเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นรุ่นท็อปฮิตใน ปีพ.ศ. 1991 ในช่วงนั้น เมื่อ 30 ปีที่ผ่านมาก็โอ้โหฮิตมากนะครับรถรุ่นนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่นะครับ ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เป็นร้านที่ซ่อม ครบวงจรนะครับไปดูได้นะครับที่จังหวัดระยอง ที่จังหวัดระยอง ใกล้ๆไอ้ถนนเส้นทับมานะครับ ถนนเส้นทับมาจังหวัดระยอง ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับบริการเป็นกันเอง มาดูนะครับ ร้านก็ใหญ่พอสมควร แผนกช่างเยอะนะครับ ซ่อมกันแบบที่ว่า ไม่ต้องรอนะครับ ไปถึงซ่อมเลยนะครับช่างมีเยอะ นี่ก็ผู้จัดการบริษัทใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับที่กำลังนั่งอยู่นะครับ
ครับ ชื่ออะไรครับผม
ครับผมตั้มครับ
ชื่อตั้ม
สาขาระยองนะฮะ
ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ก็ผู้จัดการนะครับผ่านไปรูปหล่อนะครับผู้จัดการรูปหล่อใจดีไม่ต้องห่วงนะครับ ร้านก็กว้างใหญ่นะครับ ไปถึงก็ซ่อมให้ทันทีนะครับไม่ต้องว่ารอวันรอพรุ่งนะครับโทรนัดได้นะครับร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาจังหวัดระยอง นะครับ รับรองว่าพี่น้อง ไปซ่อมรถเนี่ยก็ไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับ เข้าไปใน YouTube ก็อย่าลืมนะครับกดเข้าไปในช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับ ช่องหนุ่มอุบลคนระยองเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กด แชร์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนี่นะครับถนนสายทับมานะครับเส้นทับมาจังหวัดระยองนะครับ เส้นถนนใหญ่นะครับเส้นทับมาจังหวัดระยองใหญ่ยนต์จูนนิ่งอยู่ที่นี่นะครับ มาดูมาซ่อมรถมีปัญหาก็มาร้านนี้ได้เลยครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาจังหวัดระยอง ราคาเป็นกันเองคุยกันได้ซ่อมกันให้เห็นจะๆนะครับไม่ต้องว่าไปจอดรอจอดค้าง ถ้ามัน มีปัญหาเยอะหน่อยก็ต้องจอดรอจอดค้างกันซ่อมทั้งวัน2วัน3วันก็ว่ากันไปถ้ามันเป็นนิดเป็นหน่อยก็ไม่ ต้องใช้เวลาเยอะก็ซ่อมกันง่ายๆนะครับ ซ่อมกันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าช่างมีเยอะนะครับ
ชื่อช่างอะไรครับเนี่ย
ป๋า
ชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อ ผมชื่อช่างยอดป๋า
คนจะเอาไปลง YouTube
ลง YouTube ช่างยอดรับรองแหลมทุกคัน
<laughs>
นี่ก็เป็นแผนกช่างนะกำลังซ่อมอยู่ครับมาดูหลายอย่างหลายรายการนะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจังหวัดระยองนะครับนี่คือรถของผมนะครับที่ซื้อมาในราคา22,000บาท กำลังซื้อมาใหม่ๆนะครับเอาไปปรับปรุงปีกผีเสื้อนะครับเพราะว่ามันเครื่องมันเร่งตลอด
นี่ช่างอะไรครับชื่อช่างอะไรครับ
สตาร์ทขึ้นมานี่ก็เครื่องจะเร่ง
ฮะ ชื่อ
แบบที่ว่า
หนุ่มครับชื่อหนุ่มเนาะช่างหนุ่ม
ไม่หยุด
ไม่คิมนี้ใหญ่ไปไหนแล้ว
ผู้จัดการใช่ไหม
ครับผม
นี่ผู้
ครับเนี่ย
ผู้จัดการครับ
จัดการนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
โอเค
รถยนต์คันนี้ครับผมแอคคอร์ดตาเพชรนะฮะเข้ามาด้วยอาการ รอบเดินเบา เดินเบานี่รอบเครื่องไป1,500ครับผม เร่งแรงสวิงด้วยครับผม ก็ปัญหาก็อยู่ตรงที่ปีกผีเสื้อแล้วก็ ตัววาล์ว idle speed ตัวนี้นะฮะซึ่งเจ้าของรถแจ้งมาว่าทำมาแล้วแต่เราไม่เชื่อ เราต้องถอดมาดูให้เห็นกับตา ปรากฏว่า O-ring รั่วนะครับ ก็ควบคุมรอบเดินเบาไม่ได้ ก็หลังจากทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเราก็ แนะนำให้เจ้าของรถเพื่อเป่าวาล์วครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานของระบบวาล์วเสียครับ อันนี้เจ้าของถ่ายเองเลย
ผมก็มีช่อง
นี่ก็
YouTube เหมือนกัน
ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็เปลี่ยน O-ring idle speed ครับ ก็อาจจะจบได้งบประมาณ สบายกระเป๋านะฮะ ก็ท่านใดที่มีปัญหาคล้ายคลึงกันครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมปรึกษากันได้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ
หลังจากนั้นผู้จัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็อธิบายเกี่ยวกับการซ่อมนะครับซ่อมในครั้งนั้นก็หมดไป 1,400 กว่าบาทนะครับ นี่คือรถที่ซ่อมมาเรียบร้อยนะครับรถ Honda ตาเพชร Accord รุ่นไฟท้ายยาวราคา 22,000 บาทนะครับ ซื้อมาในราคา 22,000 บาท ราคาจิ๊บจิ๊บนะครับกันฝนกันแดดได้ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จอดอยู่ที่โรงงานนะครับขับไปทำงาน ขับไปที่โรงงานในอีเทิร์นซีบอร์ดปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ที่โรงงาน ETK EMS Asia นะครับ โรงงานฝรั่ง มาจากประเทศเดนมาร์กนะครับ เจ้าของโรงงานนะครับเนี่ยนี่กำลังรอกะคู่กะ เตรียมจะเลิกงาน เตรียมจะกลับบ้านแล้วนะครับ เอาหันหัวรถเตรียมจะออกจากโรงงานแล้วนะครับ ก็เลยรีวิวให้ท่านได้ดูได้ชมกันว่ารถราคา 22,000 บาทนี้มันเป็นยังไง รถเก๋งเนี่ยนะครับ รถเก๋งคันนี้เป็น Honda Accord ตาเพชรไฟท้ายยาวนะครับ สังเกตไฟท้ายมันจะยาวนะครับ Honda ตาเพชรรุ่นนี้ ก็เลย เรียกว่า Honda ตาเพชร Accord รุ่นไฟท้ายยาวนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลังจากไปซ่อมมานะครับ ระบบเครื่องก็เดินปกติแล้วนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในเบาะข้างในด้านในเป็นอย่างไร นะครับ เราจะ ให้ท่านดูว่ารถราคา 22,000 บาทนี้เบาะเป็นอย่างไร ข้างในเป็นอย่างไร กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้ทั้ง 3 บาน แต่ว่าตรงคนขับนั้นจะขึ้นลงไม่ได้ ต้องรอไปซ่อมก่อน รองบอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เฟืองมันพังไปแล้ว มันเปิดบ่อยขึ้นบ่อยลงบ่อย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้ เครื่อง 2002 Honda Accord ตาเพชรรุ่นไฟท้ายยาว ระบบ เข็มไมล์ระบบเข็มอะไรต่างๆปกติหมดนะครับ ไม่มีการชำรุดเสียหาย แต่ถ้ามีอะไรก็เอาไปซ่อมนะครับ ไม่ยากช่างมีเยอะนะครับ ระบบเครื่องก็โอเคนะครับ เป็น นี่ก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ กำลังเอามาใช้ ทดลองขับ เบาะก็โอเคนะครับ Honda Accord เข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็โอเคนะครับ เบาะเบอร์นี่ก็ ปกติดีนะครับ แล้วก็ ให้ท่านได้ดูภายในนะครับ Honda Accord ตาเพชรรุ่น 2002 นะครับ รุ่นนี้เครื่อง 2002 ระบบเบาะนี่ก็โอเคนะครับ อะไรก็ยังไม่ได้เก็บออกนะครับ เพราะว่ามันยังรกอยู่ ยังกำลังปรับปรุงนะครับ ระบบเบาะอะไรก็ดี ทุกอย่างไม่ได้มาประกาศขายนะครับเอามารีวิวให้ท่านได้ดู ว่ารถราคา 22,000 บาทที่ซื้อมามันเป็นอย่างนี้นะครับ สภาพมันเป็นยังไงบางคนก็ ว่าโอ้ทำไมถึงถูกจังเลย ก็ต้องแบบดูแลกันเยอะหน่อยนะครับต้องใช้เงินเยอะ คงจะซ่อมหมดไปประมาณ 30,000 40,000 ถึงจะอยู่ปกติได้นะครับสำหรับรถคันนี้ เพราะว่า อยากจะให้มันดูดีขึ้นนะ ดูดีๆ อยากจะให้มัน ขี่ไปทางไกลๆก็โอเคว่าแต่มัน ไอ้ควันไม่ ไหลควันไม่มีก็โอเคแล้วรถนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ โอ้ฮิตมากดังมากนะครับเมื่อปี 1991 นะครับ มาดูนะครับด้านนี้นะครับด้านนี้ เปิดให้ดู รีวิวก่อนนะครับก่อนจะเลิกงานรอคู่กะนะครับในช่วงนี้กำลัง5 โมงกว่า 5:30 นะครับ ระบบไฟฟ้าก็โอเคนะครับจบไฟฟ้านะครับ กล่องข้าวนะครับกล่องข้าว ดูดีๆดูดีๆครับผม รีวิวให้ท่านได้ชมกัน ไปพลางๆนะครับ ว่ารถราคา22,000 บาทมันเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปใน YouTube ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีการรีวิว ในรายการต่างๆมีเยอะแยะนะครับให้บรรดารักแฟนๆได้ชมกัน ชมกันแบบเพลินๆกันไปนะครับ ผลิตรายการโดยสุริยันยุทธรัตน์นะครับ ยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับ รีวิวรถ Honda Accord ตาเพชร รุ่นไฟท้ายยาวให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆได้ชมกันนะครับในช่วงนี้นะครับ ราคา 22,000 บาทนะครับ รถคันนี้ที่ซื้อมานะครับ ก็ ว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปในช่อง YouTube นะครับกดพิมพ์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจากดีเจเสียงหล่อจังหวัดอุบลราชธานีช่อง YouTube เปอร์หนุ่มอุบลคนระยองผลิตรายการโดยสุริยันยุทธรัตน์นะครับสำหรับในช่วงนี้ขอกราบลาบรรดามิตรรักแฟนๆไปก่อนนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่จะมารีวิว ภาพบรรยากาศสวยๆให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆได้ชมกันอีกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้าไปในช่อง YouTube นะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube ชื่อว่า ช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับ หนุ่มอุบลคนระยองเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับรับประกันคุณภาพว่าไม่ผิดหวัง สำหรับในช่วงนี้ก็ขอให้บรรดามิตรรักแฟนๆทุกท่านจงประสบแต่ความ โชคดีประสบแต่ความร่ำรวยโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามีปลอดภัยทุกๆคนขอให้ท่านโชคดีนะครับกราบลาบรรดามิตรรักแฟนๆแค่นี้ก่อนกราบสวัสดีครับ